สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับครูพี่ปลานะคะสำหรับในวันนี้ครูได้นำเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องคำยืมภาษาต่างประเทศในภาษาไทยมาฝากนักเรียนกันค่ะ เราได้รับคำยืมจากภาษาต่างประเทศเข้ามาปะปนอยู่ในภาษาไทยหลายภาษาด้วยกันนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือคำยืมภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งเราจะมาเรียนกันในวันนี้ค่ะคำยืมภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ เป็นคำยืมที่เรารับมาจากอินเดียค่ะ โดยการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม และการศึกษาด้านพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะถ้อยคำที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎก ล้วนแต่เป็นภาษาบาลีทั้งสิ้นค่ะ นอกจากนี้ยังรับมาจากอิทธิพลทางวรรณคดีและศาสตร์ต่างๆด้วยค่ะคำยืมจากภาษาบาลีสันสกฤตที่นำมาใช้ในภาษาไทยมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ใช้เป็นคำราชาศัพท์ อย่างเช่นคำว่า พระบรมราโชวาท พระราชสวนี นอกจากคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระมหากษัตริย์แล้วนะคะ คำราชาศัพท์ยังหมายรวมถึงคำที่คฤหัสถ์ใช้กับพระสงฆ์ และพระสงฆ์ใช้ในหมู่พระสงฆ์ด้วยกันเองค่ะ อย่างเช่นคำว่า อาพาธ มรณภาพ นมัสการ เป็นต้นค่ะ สอง ใช้เป็นศัพท์เฉพาะทางศาสนา ศัพท์เหล่านี้นะคะ นิยมสร้างและยืมจากคำภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ อย่างเช่นคำว่า นิวรณ์ มุสาวาท อิทธิบาท เวทนา เป็นต้นค่ะ สาม ใช้ในทางวรรณคดี ซึ่งใช้เฉพาะในร้อยกรอง โดยปกติการเปลี่ยนแปลงเสียงของคำมักเป็นไปเพื่อความเหมาะสมของบทประพันธ์ค่ะ หรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า การกลายเสียงโดยเจตนา อย่างเช่นคำว่า เวหน สุริยง เกษา มยุเรศ มาลี เป็นต้นค่ะ สี่ การใช้ภาษามาตรฐานหรือใช้เป็นคำสุภาพค่ะ ใช้ทั้งในภาษาพูดและภาษาเขียน ใช้กับข้าราชการและสุภาพชนค่ะ อย่างเช่นคำว่า บิดา มารดา สามี ภริยา ภรรยา บุตร ธิดา ประสงค์ และนาม เป็นต้นค่ะ ห้า ใช้เป็นศัพท์บัญญัติหรือศัพท์เฉพาะทางวิชาการค่ะ อย่างเช่น เจตคติ นันทนาการ เป็นต้นค่ะ หก ใช้เป็นคำสามัญหรือคำพูดที่สนทนาทั่วไปในชีวิตประจำวันค่ะ อย่างเช่นคำว่า อายุ เศรษฐี โรค ปัญหา ภาษา ชาติ ประเทศ สัตว์ เวลา และอาหาร เป็นต้นค่ะ เจ็ด ใช้เป็นชื่อเฉพาะ ชื่อวัน เดือน ดวงดาวและกลุ่มดาวบนท้องฟ้า ชื่อเทพเจ้าทั้งชายและหญิง ตลอดจนชื่อบุคคลในประวัติศาสตร์ ตำนานและเทพนิยายต่างๆ ชื่อสถานที่และอื่นๆค่ะ อย่างเช่น ชื่อจังหวัด อำเภอ แม่น้ำ และภูเขาเป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นแผนผังการจัดพยัญชนะวรรคของภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ โดยภาษาบาลีสันสกฤต จะจัดพยัญชนะเป็นห้าแถวด้วยกัน และจะแบ่งวรรคเป็นวรรคกะ วรรคจะ วรรคตะ วรรคตะ และวรรคปะ ดังแผนผังค่ะ โดยจะมีเศษวรรคนะคะ ได้แก่ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอเสือ สอศาลา สอฤาษี หอหีบ ลอจุฬา และนิคหิตค่ะ โดยนิคหิตจะไม่ใช้ในภาษาไทยนะคะ ในภาษาบาลีสันสกฤตจะใช้นิคหิตกำกับบนตัวพยัญชนะ เพื่อให้ออกเสียงเป็นตัวสะกดงองูค่ะ คำที่มาจากภาษาบาลีจะมีพยัญชนะทั้งหมด สามสิบสาม ตัวค่ะ ส่วนคำที่มาจากภาษาสันสกฤตนะคะ จะมีพยัญชนะทั้งหมด สามสิบห้า ตัว โดยจะมีพยัญชนะเพิ่มมาจากภาษาบาลี สอง ตัวด้วยกันค่ะ นั่นก็คือสอศาลาและสอฤาษีค่ะ ต่อมาเป็นลักษณะของคำที่มาจากภาษาบาลีนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าคำไหนเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ภาษาบาลีมีพยัญชนะทั้งหมด สามสิบสาม ตัว สอง สระในภาษาบาลีมีทั้งหมด แปด ตัว ได้แก่ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ อย่างเช่นคำว่า อริยะ สาระ กิริยา ขันติ เป็นต้นค่ะ สาม สังเกตจากพยัญชนะลอจุฬานะคะ จะมีใช้ในภาษาบาลี อย่างเช่นคำว่า จุลา วิลา โอฬาร เป็นต้นค่ะ สี่ ไม่นิยมคำควบกล้ำหรืออักษรนำนะคะ อย่างเช่นคำว่า ปทุม ถาวร มัจฉา ปฐม สามี ฐาน เป็นต้นค่ะ ห้า สังเกตจากคำที่นิยมใช้ริ อย่างเช่นคำว่า ภริยา ดุริยะ จริยา วิริยะ หก นิยมใช้นอเณรนำหน้าหอหีบ อย่างเช่นคำว่า กันหา ตัณหา เจ็ด นิยมใช้สอเสือ อย่างเช่นคำว่า ศาสนา สันติ วิสาสะ ศาลา สิริ ศีสะ แปด ใช้พยัญชนะสะกดและตัวตามตัวเดียวกัน อย่างเช่นคำว่า ธรรมะ กัมมะ มัคคะ สัคคะ สัพพะ วัณณะ เป็นต้นค่ะ เก้า ใช้พยัญชนะเรียงพยางค์ อย่างเช่นคำว่า กริยา ฐาน ถาวร เปม ปิยะ ปฐม ปชา เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ เป็นหลักตัวสะกดและตัวตามของภาษาบาลีค่ะ นักเรียนสามารถดูแผนผังพยัญชนะทางด้านซ้ายมือประกอบกับคำอธิบายดังนี้ค่ะ หนึ่ง ภาษาบาลีเมื่อมีตัวสะกดต้องมีตัวตาม สอง พยัญชนะที่เป็นตัวสะกดได้คือพยัญชนะแถวที่หนึ่ง สาม และห้า สาม พยัญชนะแถวที่หนึ่งเมื่อเป็นตัวสะกด พยัญชนะแถวที่หนึ่งและสองในวรรคเดียวกันเป็นตัวตาม อย่างเช่นคำว่า สักกะ ทุกข์ สัจจะ มัจฉา อิตถี หัตถ์ บุปผา เป็นต้นค่ะ สี่ พยัญชนะแถวที่สามเป็นตัวสะกด พยัญชนะแถวที่สามและสี่ในวรรคเดียวกันเป็นตัวตามค่ะ อย่างเช่นคำว่า พยัคฆ์ พุทธ อัคคี อัจฉาสัย อวิชยา เป็นต้นค่ะ ห้า เมื่อพยัญชนะแถวที่ห้าเป็นตัวสะกด พยัญชนะทุกตัวในวรรคเดียวกันเป็นตัวตามค่ะ อย่างเช่นคำว่า สัง องค์ สงฆ์ สัญชาติ สันฐาน สันธาน สัมผัส อัมพร เป็นต้นค่ะ หก พยัญชนะเศษวรรคเป็นตัวสะกดได้บางตัว อย่างเช่นคำว่า อัยกา มัลลิกา วิรุธ ชิวหา เป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นลักษณะคำที่มาจากภาษาสันสกฤตนะคะ สามารถสังเกตได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง คำที่มาจากภาษาสันสกฤตจะมีพยัญชนะทั้งหมด สามสิบห้า ตัวค่ะ ซึ่งจะเพิ่มมาจากภาษาบาลี สอง ตัว นั่นคือ สอศาลา และสอฤาษีค่ะ สอง สระในภาษาสันสกฤตจะเพิ่มมาจากภาษาบาลีทั้งหมด หก ตัวด้วยกันดังนี้ค่ะ สาม ภาษาสันสกฤตจะใช้สอศาลา สอฤาษี อย่างเช่นคำว่า ศาสนา ศิษย์ สันติ พิศวาส ศาลา ศีรษะ สี่ จะใช้ตัวรอหันแทนตัวรอ อย่างเช่นคำว่า ธรรม กรรม ศัพท์ วัน บรรยากาศ ภรรยา เป็นต้นค่ะ ห้า นิยมใช้อักษรนำและควบกล้ำ อย่างเช่นคำว่า กริยา สวามี สถาน สถาวร ปัทมา เปรม ประชา เป็นต้นค่ะ หก นิยมใช้ทอมณโฑ อย่างเช่นคำว่า จุฑา กรีฑา บีฑา ครุฑ เป็นต้นค่ะ เจ็ด ตัวสะกดและตัวตามจะอยู่ข้ามวรรคกันได้ โดยไม่กำหนดตายตัวค่ะ แปด สังเกตจากคำที่มีคำว่าเคราะห์ อย่างเช่นคำว่า พิเคราะห์ อนุเคราะห์ และสังเคราะห์ เป็นต้นค่ะ ต่อมาเป็นหลักการสร้างคำสันสกฤตนะคะ จะมีหลักการสร้างคำดังนี้ค่ะ หนึ่ง การสมาส อย่างเช่นคำว่า ศิลปะ สมาสกับคำว่าศาสตร์ ก็จะได้คำว่า ศิลปศาสตร์ มานุษยะ สมาสกับคำว่าวิทยา ก็จะได้คำว่า มานุษยวิทยา ต่อมาการสร้างคำแบบการสนธิ อย่างเช่น คณะสนธิกับคำว่าอาจารย์ ก็จะได้คำว่า คณาจารย์ คำว่าภูมิ สนธิกับคำว่าอิน ก็จะได้คำว่าภูมิน ต่อมาหลักการสร้างคำโดยใช้อุปสรรค คือการเติมพยางค์ประกอบหน้าศัพท์ หรือส่วนขยายศัพท์ ทำให้มีความหมายที่เปลี่ยนไป อย่างเช่นคำว่า วิเทศ สุภาษิต อัปลักษณ์ และอาลักษณ์ เป็นต้นค่ะ เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะ สำหรับคำยืมภาษาบาลีสันสกฤต เราได้ทราบที่มา ได้ทราบข้อสังเกตของคำบาลีสันสกฤต ได้ทราบการสร้างคำกันไปแล้วนะคะ ใน อี พี หน้าเราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของคำยืมภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะ ที่นอกเหนือไปจากภาษาบาลีสันสกฤต ก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาเขมร ภาษาจีน ญี่ปุ่น หรือชวามาลายูนะคะ เราก็จะมาเรียนกันต่อใน อี พี หน้านะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากให้นักเรียนไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ